ดึกสงัด เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ฉันพลิกตัวไปมา นอนไม่หลับสักที อยู่ๆ ก็เหมือนมีเสียงกระซิบแว่วมาข้างหู ช่วย ด้วย ขนลุกซู่ ฉันรีบลุกพรวดมองไปรอบห้อง ไม่มีใครนี่นา คิดไปเองหรือเปล่า แต่เสียงมันชัดมาก เสียงเหมือนคนแก่ๆกำลังจะขาดใจ ใคร ใครอยู่ตรงนั้น ฉันถามออกไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวๆไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด ฉันตัดสินใจเดินไปเปิดหน้าต่าง เพื่อจะได้สูดอากาศให้หายใจสะดวกขึ้น ทันทีที่เปิดออก เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ช่วย พาฉันกลับบ้าน ฉันตัวสั่นเทา หันไปมองที่พื้น เห็นเงารางๆกำลังคลานเข้ามา เสียงกระซิบนั้นมาจากยมโลกจริงๆ และมันต้องการความช่วยเหลือ